ลาดจักดอกดู เป็นไง ไปครับ แซ่บๆ มา มาครับมา เมนูเด็ดๆ แซ่บๆ อีกคือเก่าล่ะครับ เมนูนี้บ่ได้จัดโดนแล้วนะครับ บ่ค่อยมีเวลาเนี่ย ได้จัดอยู่บ้านมื้อนี้ล่ะ มีเวลาจัดเต็มครับมื้อนี้ พันตับ พันตับ มา ก็สวัสดีเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆ คน FC ทุกๆ ท่านนะครับ สิพามากินผ้าขี้ริ้วพันตับ สามสิบกีบพันตับนะครับ กรุบนอกนุ่มในคือเก่าเหมือนเดิมครับผม น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มทั้งเพี้ยทั้งดีนะครับ มันนี่ดีก็ดีตลาดดอก แล้วก็มีกระเทียมพริกขี้หนูครับนี่ แล้วก็อันนี้กันปวดท้องนะ แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็ยอดมะระขี้นกเนี่ยนะครับ มา มาลุยเลยครับ แซ่บๆ เลย น้ำลายไหล เอาอันใดก่อน ปฐมฤกษ์เอา นี่ พันตับครับ ห่อต้นหอม ผักชี ไปครับ จวดโลด มา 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 แซ่บๆ แซ่บๆ รับรองว่าเด็ด นี่ครับ นี่ โอ้ จัดไปครับ ลาดจักดอกดู เป็นเด ไปครับ แซ่บๆ มา เด็ด เด็ดครับ จัดไปครับ จวด โอ้โห หยดย้อย หยดย้อย ดอกนี่ นี่ครับ ดอกนี่เบิ่งโลด คำนี้บ่ต้องเว้าบ่ต้องจาเลย มันน่าสิเต็มปากเต็มคำ <laughs> ไปครับ สุดยอดครับ ดอก ทั้งคัก ซดเอาเลยดีกว่า อ่ะ ไปครับ นี่ โอ้โห นี่แฮะ ได้ซอยบ่วะนี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ช่องอีสานกินเรียบ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้นำเนี่ย พี่น้องบ้านเฮา ไปครับ อื้อหือ